สวัสดีครับ หนึ่งในอุปกรณ์สำคัญที่นักเดินทางท่องเที่ยวแนะนำว่าต้องมีนั่นคือ Pacsafe 250 Retractable Cable สายล็อคกระเป๋าพร้อมรหัส ล็อคมั่นใจ ป้องกันโจรร้ายขโมยกระเป๋าเดินทาง รวมถึงทรัพย์สินของเรา เวลาเดินทางท่องเที่ยวนั่นเองครับ แค่อุปกรณ์ชิ้นนี้ทำหน้าที่ช่วยปกป้องกระเป๋าเดินทาง ปกป้องทรัพย์สินของเราแค่ครั้งเดียว ผมว่าก็คุ้มค่าแล้วครับ เพราะถ้ากระเป๋าหาย ของหาย ทริปการท่องเที่ยวของเราก็ไม่สนุกแล้วแทบจะเหมือนทริปล่มไปเลย ต้องเสียเวลาแจ้งความ แจ้งของหาย แทบไม่รู้ว่าจะได้ของคืนไหม แถมยังต้องเสียเงินซื้อของใหม่ที่ต้องใช้ ไม่ใช่เรื่องสนุกแน่ๆครับ กันไว้ดีกว่าแก้ อุปกรณ์ชิ้นนี้คุ้มสุดๆ ใช้ได้ทุกทริป โดยเฉพาะทริปยุโรปที่ขึ้นชื่อเรื่องของโดนขโมยของหายประจำครับ เมื่อได้สายล็อกมาแล้ว วิธีตั้งค่ารหัสผ่านของเราเองทำได้ง่ายมากครับ เมื่อแกะกล่องออกมาครั้งแรก รหัสที่ตั้งมาจากโรงงานคือเลข 04 ตัว 0000 ตรวจสอบได้ง่ายๆ ที่เรากดปุ่มปลดล็อกสายทางด้านข้างซ้ายของตัวเครื่อง ตัวปุ่มจะกดเพื่อปลดล็อกได้ เมื่อลองดึงสายมาเสียบล็อกเอาไว้ ก็สามารถกดเพื่อปลดล็อกได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับสำหรับวิธีการตั้งรหัสผ่านใหม่ของเราเองทำได้ง่ายๆใน 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆกดปุ่มเล็กๆทางด้านข้างขวาของตัวเครื่องค้างไว้ แล้วกดตรงบริเวณหัวของสายล็อกสแตนเลสลงมา ให้อยู่ในตำแหน่งนี้ แล้วปล่อยนิ้วที่กดปุ่มเอาไว้ จะเห็นว่าตัวปุ่มจะจมลงไปไม่เด้งออกมาครับ ขั้นตอนที่ 2 ให้เพื่อนๆตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลย อยากได้ตัวเลขไหนก็ตั้งได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งง่ายๆว่า 9999 ของเพื่อนๆเลือกตั้งที่ต้องการได้เลยนะครับ เมื่อตั้งเสร็จแล้วให้กดปุ่มปลดสายแล้วดึงสายขึ้น เพื่อนๆจะได้ยินเสียงคลิกของปุ่มตั้งรหัสที่เด้งขึ้นมา บอกให้ทราบว่าตอนนี้เราตั้งรหัสผ่านใหม่แล้ว ทดสอบได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มปลดล็อกทางด้านซ้ายจะเห็นว่ากดได้เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเวลาใช้งานก็กดปุ่มปลดล็อกสาย แล้วดึงสายไปคล้องกระเป๋า แล้วนำหัวล็อกมาเสียบกับไปอีกด้าน ให้ดังคลิก ล็อกเอาไว้ เมื่อล็อกแล้วที่สำคัญ อย่าลืมหมุนปรับรหัสผ่านแบบสุ่มไม่ให้ตรงกับรหัสของเรา เท่านี้ก็ล็อกเอาไว้แล้ว ปลดล็อกไม่ได้แล้วครับ เมื่อต้องการปลดล็อกก็หมุนรหัสผ่านให้ตรงกับรหัสที่เราตั้งเอาไว้ แล้วกดปุ่มปลดล็อกได้เลย เมื่อปลดล็อกแล้วก็กดปุ่มทางด้านขวาเพื่อเก็บสายได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ถ้าต้องการตั้งรหัสผ่านใหม่ ให้ทำซ้ำตามขั้นตอนเดิมได้เลยครับ นี่เป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์มากๆในการเดินทาง ช่วยปกป้องกระเป๋าและทรัพย์สินของเรา เพราะอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ป้องกันการสูญหายเท่านั้น แต่ยังเป็นป้ายเตือนที่ทำให้คนที่คิดจะขโมยของต้องลังเล เพราะการเห็นสายเคเบิลคล้องอยู่แบบนี้ทำให้ขโมยทั้งหลายรู้ตัวว่าต้องเสียเวลาในการปลดล็อก ซึ่งนั่นก็มากพอที่จะทำให้พวกเขาล้มเลิกความตั้งใจไปได้ ทั้งปกป้องและป้องกันเลยครับ แนะนำว่านี่คืออุปกรณ์ที่ต้องมีทุกทริปการเดินทางของเราเลยครับ คุ้มสุดๆ กันไว้ดีกว่าแก้ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถแตะปุ่มดูผลิตภัณฑ์ที่แสดงขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ เพื่อรับโปรโมชั่นส่วนลดราคาสุดพิเศษจาก YouTube Shopping X Shopee ได้เลยครับ ผมไม่ได้เป็นคนขายไม่ได้รู้จักกับทางร้าน ซื้อเองรีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ